สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บแป๊บจ้า ตอนนี้เป็นตอนเช้าจ้ะ เด็กๆเขาเพิ่งตื่นนอนกัน แหววก็ตื่นนอนมาเราก็มารีบทำกับข้าวให้เด็กๆเลยจ้ะ ตื่นสายกันเพราะว่าเมื่อคืนนี่นอนดึกกันจริงๆเลยจ้ะ เมื่อคืนนี่เด็กๆเข้ามานอนที่บ้านแหววรวมลูกๆแหววด้วยเนาะ เป็นทั้งหมดหกคนจ้ะ แต่เจน่าไม่ได้นอนด้วยเนาะ เจน่ากลับบ้าน เมื่อวานนี่รวมทั้งหมดมีเด็กเจ็ดคน เจน่ากลับบ้านแล้วก็เหลือหกคนจ้ะ เดี๋ยวเราจะทำอาหารให้เขาเนาะ แต่เราคงไม่ได้แบบว่าทำวิธีการทำให้แบบว่า เอฟ ซี ได้รับชมนะเพราะว่าแบบรีบทำจ้ะ เพราะว่าเด็กๆน่ะ กลัวเขาหิวกันจ้ะ เดี๋ยวเขาจะหิวกันแล้วเขาเพิ่งตื่นนอนกันเนาะ เดี๋ยวยังไงตามมาดูอาหารเช้าที่แบบทำให้เด็กๆจะว่ามีอะไรมั่งเนาะ เดี๋ยววันหลังเนาะ ว่ามีเวลาเราจะต้องมาทำวิธีทำแป้งวาฟเฟิลให้อ่ะ เอฟ ซี ได้รับชมกันจ้ะ วันนี้ด่วนด่วนอีกแล้วด่วนทุกทีเลยรีบทำนี่จ้ะเราจะให้ดู มิกกี้เมาส์ยังน่ากินเลยจ้ะ แล้วก็มีผลไม้ต่างๆเลยเนาะ ที่มีในตู้เย็นจ้ะ ส่วนร่ำรวย เอฟ ซี ถามหาร่ำรวยเยอะเลยร่ำรวยอยู่นี่จ้ะร่ำรวยลูก เฝ้าแต่แววหมดวันจ้ะ เสียงเด็กๆเขาอยู่ห้องอ่ะใต้ดินกัน เราก็จัดโต๊ะยังไม่เสร็จจ้ะ จะได้นิดหน่อยเนาะเดี๋ยวต้องรอทอดไข่ด้วย ผลไม้จ้ะ อุ้ยแดดข้างนอกยังดีเลย เดี๋ยวเด็กๆเขากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็คงออกไปว่ายน้ำเล่นกันก็หลังบ้านเนาะ หั่นแอปเปิลครึ่งลูกเนาะแล้วก็หั่นอีกครึ่งหนึ่งจ้ะ ลูกหนึ่งเราจะหั่นได้สี่ชิ้น พอหั่นเสร็จแล้ว เราก็มาตัดตรงนี้ออกจ้ะ นี่จ้ะ หลังจากนั้นเราก็มาทำ ตัดออกเนี่ย อันนี้เราจะเก็บเอาไว้จ้ะ เนี่ยตัดเป็นเฉียงลงอย่างเงี้ย นี่จ้ะ พอเสร็จแล้วเราก็เอามาประกบกัน เราก็จะเป็นใบไม้หรือเราจะเรียกว่าเป็นปีกนกก็ได้จ้ะ นี่เนาะ ร้อนๆเลยจ้ะ เราจะให้ดู แป้งร่น แป้งร่นออกมาเลย นี่จ้ะ เราทอดไข่ใส่นมจ้ะแล้วก็ทาเนยลงไปแล้วเนาะเราจะทำอ่าไข่กวนของฝรั่งจ้ะ เราจะทอดแค่ไข่สามฟองก็พอคิดว่าเด็กๆเขาคงกินกันอ่ะคนละนิดจ้ะ ส่วนมากเด็กๆเขาจะชอบกินอ่ะมิกกี้เมาส์วาฟเฟิลเนาะที่เราทำมากกว่า เราจะใส่ผงหัวหอมผงกระเทียมลงไปด้วยจ้ะ ให้แบบว่าได้กลิ่นเนาะ ใส่ลงไปไม่เยอะจ้ะแค่นิดๆแล้วก็จะมีพริกไทยลงไปด้วยนิดหน่อยนะ แค่นี้จ้ะ นี่จ้ะเขาถึงเรียกไข่กวน แต่ว่าชอบไข่เจียวของไทยเรามากกว่ากินกับข้าว อันนี้จะออกแบบว่ารสชาติจืดๆจ้ะ เพราะเป็นไข่อ่า ผสมกับนมนะ แล้วก็เอามาทอดกับเนย เบคอนจ้ะเราให้เด็กๆคนละสองชิ้นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ครบกัน เราจะให้ดูอะไรด้วย ว่าเห็นเด็กๆเขานั่งอยู่ตรงนู่นจ้ะตรงขอบสระว่ายน้ำอ่ะไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมนะ เขานั่งกันทั้งหมดหกคนจ้ะเด้อ เขานั่งเอาขาหย่อนลงน้ำแล้วก็แบบนั่งนิ่งๆกัน <laughs> ทำให้แบบนึกถึงตัวตุ่นเลยที่มานั่งอยู่ตรงระเบียงแบบตรงเนี้ย แต่ตอนเนี้ยตัวตุ่นคงตายไปแล้วจ้ะ จะอยู่แค่ตัวตุ่นที่อยู่ตรงอ่ะป่าหลังบ้านเนาะแต่ว่าไม่ได้เข้ามาในบ้านเราจ้ะ ดูเด็กๆเขาพากันนั่งอยู่ตรงอ่ะ ขอบสระ แบบวิ่งออกมาถ่ายคลิปวิดีโอสักแป๊บจ้ะดู เขาพากันนั่งอ่ะหย่อนขาลงในสระน้ำจ้ะ อย่างน่ารักเลย เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านไปทำกับข้าวต่อก่อนจ้ะ ดูเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะอาหารเช้าที่เราทำให้เด็กๆเขากินกันเนาะ เสร็จแล้วจ้ะ น้องเจนตาไปเรียกเพื่อนๆมาแล้วเดี๋ยวเขาเข้ามากินข้าวกันแล้วจ้ะ อาหารเช้าทำง่ายๆมีไข่ ทอดของฝรั่งเนาะไข่ผสมกับนม มีแอปเปิลที่แบบแกะสลัก มีผลไม้ต่างๆที่แบบมีในตู้เย็น แล้วก็วาฟเฟิลที่แบบทำจ้ะ แล้วก็เบคอนที่แบบทอดเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ รอแค่เด็กๆเขาเข้ามากัน เด็กๆเขาจะทำความสะอาดสระว่ายน้ำมั้งเพราะว่าเขาจะตักไอ้พวกแมลงนะออกจากในสระว่ายน้ำจ้ะ เราจะให้ดูจ้ะว่าเหลืออะไรมั่ง เพราะว่า เอฟ ซี อยากเห็นเนาะว่าเด็กๆเขากินอะไรเหลือไหมเขากินหมดหรือเปล่า นี่จ้ะ เหลืออย่างละชิ้น <laughs> นี่จ้ะเราถึงทอดไข่แค่สามฟองไงเพราะว่าเด็กๆเขาคงกินกันไม่หมดจ้ะ แต่ทุกอย่างหมดเกลี้ยงเลยด้วย นี่จ้ะ เดี๋ยวน้องชบายังนั่งอยู่เพื่อนๆเขาไปกันเราไปใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเขาจะออกไปว่ายน้ำกันจ้ะ เด็กๆเขากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ยกจานที่เขากินเสร็จเนาะเอาไปให้แหววไว้ล่างจ้ะ นี่จ้ะอาหารที่เขากินเหลือกันกินไม่หมดเด็กๆเขาอิ่มกันแล้ว เด็กๆเขาน่ารักจ้ะกินกันเสร็จแล้วก็ยกจานยกแก้วไปเก็บ แอบมาส่องจ้ะด้วย เด็กๆเขาทำความสะอาดสระว่ายน้ำให้แหววเขาตักแมลงออกจ้ะ ทาครีมกันแดดในกันด้วย ลมแรงเหมือนกันเด้เนี่ยแต่ว่าแดดร้อนจ้ะ อากาศดีเลย เด็กๆเขากำลังเปลี่ยนชุดกันจ้ะเดี๋ยวก็ออกมาว่ายน้ำกันแล้ว เวลาแบบจะรดน้ำต้นไม้เนาะแบบก็เอาดอกไม้ที่แบบห้อยอ่ะ เอามาวางไว้กับตรงพื้นจ้ะแล้วก็รดน้ำ ส่วนจานนี่เป็นของบิลลี่จ้ะเดี๋ยว เอฟ ซี จะถามแหววอีกแหละเอ้าทำไมบิลลี่ไม่เห็นอ่าได้มานั่งกินเลย นี่เป็นจานของบิลลี่จ้ะกำลังทำแบบว่าเซตเซตใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ะดูควันออกเลย ของบิลลี่แหววก็ทำให้จ้ะวันนี้เป็นวันอ่าที่บิลลี่หยุดพักร้อนวันแรกเนาะบิลลี่หยุดพักร้อนหนึ่งอาทิตย์จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยว เอฟ ซี ถามไม่แกเป็นห่วงบิลลี่ว่าบิลลี่ได้กินด้วยไหม ของบิลลี่แบบทำแยกไว้ให้ต่างหากจ้ะเดี๋ยวบิลลี่ก็ตื่นมากินแล้วจ้ะ เรามารับเจนน่าที่บ้านยายของเจนน่าจ้ะเจนน่าเพิ่งเลิกเรียนเมื่อตะกี้เราก็เลยโทรมาบอกให้แหววมารับจ้ะ นางอยากกลับไปเอ่อเล่นที่บ้านแหววอีกไปว่ายน้ำก็เด็กๆจ้ะ ไอ้กล้องแหววทำไมตั้งมาเป็นแบบนี้ บรรยากาศอย่างดีเลยจ้ะเมืองที่แหววอยู่แล้วก็เมืองที่เจนน่าอยู่เนาะส่วนมากจะเป็นแบบว่า เขาปลูกผักปลูกผลไม้จ้ะเป็นฟาร์ม เดี๋ยวถึงบ้านยายของเจนน่าแล้วจ้ะ น่านั่งรออยู่หน้าบ้านมองไปเห็นเจนน่า โน่นจ้ะดู นางยืนรออยู่ก็หน้าบ้าน โรงเรียนของนางไม่หยุดเรียนจ้ะวันนี้ไม่ปิดเรียน นางก็เลยไปโรงเรียนนู่นจ้ะเจน่า อยู่เจน่าอยู่นู่นจ้ะ Hi sweetheart.
Do you think you could stop at my house so I could drop my stuff off and get uh, my bathing suit?
Yeah, sure. Can I say hi?
Hi. Hi.
<laughs> เดี๋ยวเราจะต้องพาเจน่ากลับกลับบ้านของเจน่าก่อนจ้ะเพราะว่าจะต้องไปเอาอ่ะ ไปเอาชุดว่ายน้ำจ้ะ อ๋อดูสวนผัก นั่นจ้ะเราจะให้ดูตรงนู้น เนี่ยสวนผักจ้ะที่มองเห็นเนี่ยตรงเนี้ย สวนผักของอ่าตาของเจน่าจ้ะ ปลูกผักด้วยปลูกผักทุกปีจ้ะ บ้านของเจนน่าอยู่ห่างจากบ้านยายประมาณหนึ่งนาทีจ้ะ เดี๋ยวพาเจนน่าไปเอาชุดว่ายน้ำจ้ะ
Just gonna my phone, my AirPods here, and bring my other stuff inside.
พากันเขาไปเอาชุดว่ายน้ำจ้ะ แม่ของเจนน่าด้วยเอาไฟติดหอยก็ตรงนู่นจ้ะ ตอนกลางคืนอย่างสวยเลยได้แบบว่าแบบว่าจะซื้อไปหอยก็ตรงบ้านแบบเหมือนกันจ้ะ ให้ดูรอบๆบ้านเจนน่าเนาะ มีแต่ป่าจ้ะ มาแล้วจ้ะ เอาชุดว่ายน้ำมาแล้ว แดดก็ยังร้อนเลย เร็วๆลูก แดดร้อน เพื่อนน้องชบาอีกคนนึงเพิ่งไปเปลี่ยนชุดจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่เขาก็จะมารับเราจ้ะ นางก็เลยเปลี่ยนชุดแล้ว ดูแลเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วแววก็มานี่จ้ะ มาทำก๋วยเตี๋ยวแห้งของแววจ้ะ เดี๋ยวจะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวก่อน แววเพิ่งเอาไอ้ไอติมเนาะ ไปให้เด็กๆเขากินกันจ้ะ นู่น นั่งกินไอติมกันอยู่หลังบ้านจ้ะ เดี๋ยวพอกินไอติมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงไปเล่นน้ำต่อจ้ะ ก็ซาไว้น้ำให้ดูเด็กๆจ้ะ เด็กๆเล่นน้ำกัน เพื่อนอีกคนนึงก็อยู่ในบ้านจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่เขาจะมารับเราจ้ะ ดูเจนน่า ส่วนบิลลี่ก็ตัดยาจ้ะด้วย ตัดหญ้าเพราะว่าเดี๋ยวคืนเนี่ยบิลลี่จะก่อกองไฟจ้ะให้เด็กๆเขาแบบว่า ได้เล่นสระว่ายน้ำกันเนาะแล้วก็ก่อกองไฟด้วยจ้ะ ขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้แบบเราก็ครอบครัวมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้แบบว่าขอจบเพียงแค่นี้จ้ะไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นคลิปที่เด็กๆเขาว่ายน้ำกันตอนกลางคืนแล้วเขาก็จะกินอ่าย่างฮอทดอกกันอยู่ก็ตรงหลังบ้านจ้ะไว้เจอกันจ้ะบ๊ายบาย